เคยได้ยินถึงเรื่องราวของเกาะที่เฮี้ยนจนกระทั่งรัฐบาลเนี่ยเขาต้องสั่งปิดไม่ให้ใครขึ้นไปเยือนบนเกาะนั้นไหมครับ หรือว่าเกาะที่เคยฝังศพของนายทหารหลายๆนาย มันจะเป็นยังไงมายังไงนะเหรอ วันนี้รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ก็เลยจะมากับเรื่องราวของเกาะต่างๆฮะที่ว่ากันว่ามันเป็นเกาะผีสิง เรามาเริ่มกันกับเรื่องราวของเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีในบ้านเรากันก่อนดีกว่า มีชื่อว่าเกาะขามน้อยครับ คือมันเล็กจริงๆนะเล็กแบบที่ว่าถ้าหากขับเรือผ่านไปโดยไม่รู้เรื่องเนี่ยก็อาจจะคิดว่ามันเป็นเพียงแค่เกาะธรรมดาก็ได้ ถ้าไม่เจอโลงศพลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องมาจากเกาะนั้นซะก่อนนะฮะ ว่ากันว่าเดิมทีนะครับเกาะแห่งนี้เนี่ยก็เป็นเกาะสุสานที่ฝังศพอยู่แล้ว ซึ่งชาวบ้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นชาวมุสลิมหรือว่าชาวจีนอะไรนะครับพอมีคนตายเนี่ยเขาก็จะเอามาฝังไว้ที่เกาะนี้ทั้งหมดคงจะด้วยความที่ว่ามันเป็นเกาะเล็กๆที่ไม่มีใครอยู่มั้งครับซึ่งดูแล้วเนี่ยมันก็เป็นที่ที่สงบดีนะเหมาะสำหรับจะเป็นที่ที่พักผ่อนในชีวิตหลังความตายละมั้งฮะบวกกับมันจะมีเหตุผลทางฮวงจุ้ยบางอย่างครับที่ทำให้ลูกหลานชาวจีนหลายๆคนเนี่ยเขาฮิตจะนำศพบรรพบุรุษเขาเนี่ยมาฝังไว้ที่เกาะแห่งนี้มากเลยก็เลยทำให้ที่แห่งนี้นะครับเปรียบเสมือนกับบ้านพักของผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว บรรยากาศของสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็เลยวังเวงตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วแต่นั่นมันก็ยังไม่ได้ทำให้สถานที่แห่งนี้นะครับได้กลายเป็นสถานที่ที่เฮี้ยนจนถึงทุกวันนี้นะคงอาจจะเพราะว่าพวกศพต่างๆที่เขาได้มาสถานที่อย่างนี้ก็มีการทำพิธงพิธีอะไรมาก่อนแล้วมั้งฮะ ว่ากันว่าเรื่องราวความสยองของเกาะนี้นะครับมันได้มีจุดเริ่มต้นมาจากสงครามโลกครั้งที่สองฮะคือบริเวณที่อ่าวไทยนะครับมันก็จะมีทหารอเมริกันเนี่ยเข้ามาตั้งฐานทัพเรือกันอยู่มากมายเลย เพราะเขาว่ากันว่ามันจะเป็นภูมิศาสตร์ที่เหมาะเหม็งมากแบบที่เขาเรียนกันมานะฮะแอดก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องนี้เท่าไหร่หรอกว่าภูมิศาสตร์อะไร แต่เอาเป็นว่าพี่อเมริกันแกนะครับเวลาเขาจะไปรบที่ไหนเนี่ยเขาก็จะทำการศึกษามาคือภูมิสงภูมิศาสตร์อะไรเนี่ยพี่แกรู้หมดแต่แกคงจะลืมนึกไปครับว่าบริเวณนี้เนี่ยมันเป็นป่ารกชุกซึ่งนั้นก็หมายความว่ามันจะต้องมียุงเยอะมาก แล้วไอ้ยุงนี่แหละครับที่มันน่ากลัวกว่าทหารของฝ่ายศัตรูที่พวกเขาจะต้องเผชิญอีก คือด้วยความที่ว่าพี่แกนะครับไม่ชินกับพวกยุงพวกนี้ไงพอเข้ามาปุ๊บนะครับก็เลยโดนยุงจูจุ๊บไปเป็นไข้มาลาเรียตายกันเป็นแถวเลย เอาจริงๆคนไทยอย่างเราที่ได้อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นนะครับก็โดนไข้มาลาเรียหรือว่าไข้ป่าเนี่ยตายกันไปเป็นแถวเหมือนกันแต่แบบคงจะชินแล้วมั้งครับก็เลยไม่ได้ตายกันเยอะแยะแบบคนอเมริกาว่ากันว่าการตายครั้งนี้นะครับก็เล่นเอาซะศพของทหารอเมริกาเนี่ยร่วงราวกับเป็นใบไม้ร่วงเลยทีเดียวนั่นแหละครับพอมันมีศพเยอะมากขนาดนี้นะครับเขาก็ไม่รู้ไงว่าจะเอามันไปฝังที่ไหนจะเอาไปฝังไว้เป็นกองพะเนินบนแผ่นดินใหญ่เนี่ยก็กลัวว่าพวกทหารฝั่งศัตรูนะครับพอเดินเข้ามาก็จะรู้ว่าบัดนี้เนี่ยทหารอเมริกันได้เสียไพร่พลไปเยอะแล้วดังนั้นเพื่อทางการจิตวิทยาของทางทหารนะครับเขาก็เลยทำการโยกย้ายร่างที่ เอช พี หมดของนายทหารทุกนายเนี่ยเอาไปโยนกองเรียงรายไว้บนซากผืนทรายบนเกาะขามน้อยนั่นเองครับที่สำคัญนะครับพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการทำพิธงพิธีอะไรกันมาด้วยต่อมานะครับเกาะเล็กๆแห่งนี้เนี่ยก็เลยได้กลายเป็นสภาพแบบหลุมฝังศพทหารอเมริกาไปโดยปริยายเลย ว่ากันว่าในสมัยนั้นนะครับแค่ขุดทรายไปนิดเดียวเนี่ยก็จะสามารถเจอกับโครงกระดูกขึ้นมาตุ้งแช่กันได้แล้ว มันเยอะขนาดที่ว่าชาวบ้านแถวนั้นนะครับเขาไม่อยากจะไปที่เกาะแห่งนี้อีกเลย และด้วยความหลอนแบบนี้นี่เองนะครับต่อมาเนี่ยมันก็เลยได้มีเรื่องเล่าขานต่างๆ นานามากมายเลย ของการที่ผู้คนเนี่ยไปเจอสิ่งแปลกๆบนเกาะแห่งนี้ แล้วบางเรื่องเนี่ยมันก็ยังได้ไปหลอนถึงบริเวณเกาะใกล้เคียงด้วยนะครับ คือมันมีเรื่องราวของชาวบ้านนะฮะที่ได้ถูกนักท่องเที่ยวฝรั่งแต่งตัวสไตล์เรโทรหน่อยๆเนี่ยจ้างวานให้ไปส่งที่เกาะแห่งนี้ฮะแต่เมื่อเขาขับมาถึงนะครับก็พบว่าไอ้คนที่จ้างมาเนี่ยมันหายไปจากเรือแล้ว หรือว่าบางทีนะครับหากมีเรือลำไหนเนี่ยแล่นผ่านเกาะแห่งนี้ไปในยามวิกาลนะครับเขาก็มักจะเห็นผู้คนต่างๆ ยืนโบกมืออยู่บนเกาะนี้ครับบางทีเนี่ยก็เป็นคนที่แบบเล่นน้ำอยู่บนชายหาดฮะแต่ที่สำคัญคือไม่ได้เล่นน้ำแบบแก้ผ้าไงเธอนะฮะเป็นผู้หญิงที่ใส่ฮิญาบหรือว่าผ้าคลุมแบบมุสลิมฮะก็ไม่น่าจะใช่เล่นน้ำนะคือเขายืนเฉยๆบนชายหาดเลยทีเดียว คนที่แล่นเรือผ่านไปในบริเวณนั้นนะครับก็ขนลุกซู่สิ หรือว่าจะเป็นเรื่องราวสยองของชาวประมงที่ได้ไปหาปลาในบริเวณนั้นในตอนเช้าตรู่นะครับ เรื่องมันก็มีว่าพอเขาลากแหขึ้นมานะครับ ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าได้ปลาตัวใหญ่ขึ้นมาไงคือแหมันหนักมาก แต่ที่ไหนได้ครับพอลากขึ้นมาเนี่ยโลงศพทั้งดุ้นเลยสยองกันเลยสิครับทีนี้ แต่ถึงแม้ว่าเรื่องราวสยองเหล่านี้นะครับมันก็ไม่รู้ว่าจะมีที่มาที่ไปจริงไม่จริงยังไงก็ตาม มันก็ได้ทำให้ผู้คนเนี่ยขยาดกับเกาะแห่งนี้ไปเรียบร้อยแล้ว นอกจากพวกนักท่องเที่ยวที่แบบชอบของแปลกอยากจะไปลองของ หรือว่าพวกนักตกปลาที่เขาชอบหาสถานที่สงบๆในการตกปลาเท่านั้นแหละฮะที่จะคอยแบบแวะเวียนมาเอี่ยวเกาะแห่งนี้บ้าง แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ พวกเขาเนี่ยก็จะพยายามออกมาจากเกาะแห่งนี้ฮะก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินทำให้หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะครับ เกาะแห่งนี้เนี่ยมันก็จะเงียบสงัดกันเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับมันก็จะมีอีกพวกหนึ่งที่เอาสถานที่แห่งนี้เนี่ยไปทำเรื่องที่แบบบัดซบบัดสีอะไรทั้งหลายแหล่แบบไม่กลัวฟ้ากลัวดินนะฮะคือจะทำอะไรก็ไปคิดกันเองแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องราวที่ทำให้เกาะแห่งนี้นะครับเป็นที่โด่งดังแล้วก็รู้จักกันมากที่สุดในด้านความหลอนนะครับก็คงจะไม่พ้นกับเรื่องราวการเจอดีของอดีตนักร้องหนุ่มผู้หนึ่งครับที่เขาได้ผันตัวไปเป็นนายแบบถ่ายภาพแบบวาบวิว ว่ากันว่าในวันนั้นนะครับพี่นายแบบคนนี้เนี่ยแกก็ต้องการจะหาสถานที่ดีๆวิวสวยๆเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งภาพงามๆฮะแต่ด้วยความที่ว่าไอ้ภาพงามๆของการถ่ายแบบแนวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยจะเหมาะสำหรับเด็กแล้วก็คนรอบข้างเท่าไหร่ไงครับพี่นายแบบแกนะครับก็เลยได้เลือกเอาเกาะขามน้อยครับซึ่งเป็นเกาะเล็กๆแต่ว่ามีสภาพที่สมบูรณ์และที่สำคัญก็คือไม่มีคนด้วยเนี่ยฮะว่าแล้วก็จัดแจงครับจ้างให้คนขับเรือที่เป็นชาวบ้านแถวนั้นนั่นแหละพาพี่แกไปส่งยังเกาะแห่งนี้ครับแต่ถ้าว่าคนขับเรือนะครับเขาก็มีท่าทางที่แบบกระอึกกระอักฮะไม่ยอมไม่อยากจะพาไปพี่นายแบบของเราก็เลยคิดว่าคงจะไม่คุ้มกับค่าน้ำมันเขาละมั้งก็เลยบอกไปว่างั้นเดี๋ยวเพิ่มค่าน้ำมันให้แล้วกันคนขับเรือสุดท้ายก็เลยต้องยอมขับพาไปครับแต่เขาก็ได้บอกว่าจะต้องกลับมาก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะพี่นายแบบแกก็แบบได้ได้ได้ พอมาถึงเกาะนะครับพวกเขาก็ลงกองถ่ายกันเลยก็ถ่ายกันแบบคุ้มค่าเรือมากเลยครับทีนี้เรื่องมันก็มีอยู่ว่าพี่นายแบบของเราเนี่ยเขาอยากจะได้อะไรที่เป็นกิมมิคหน่อยใช่ไหมให้คนเขารู้ว่ามาที่เกาะแห่งนี้ครับเขาก็เลยได้ไปหาสัญลักษณ์อะไรมาเป็นตัวแทนของเกาะแห่งนี้เข้าไปในรูปด้วยก็เลยไปหยิบเอาหินปะการังก้อนหนึ่งครับขึ้นมาเป็น prop ในการถ่ายรูปแต่พอเป็นพงเป็น prop ไม่พอไงถ่ายเสร็จพี่แกก็แบบปะการังก้อนนี้ก็อยู่กับเขามานานก็เก็บมันไปเป็นที่ระลึกด้วยเลยแล้วกันซึ่งนั่นแหละครับก็เลยทำให้มันเป็นเรื่องเลย คือตั้งแต่ตอนที่เขากำลังจะยกกองกลับนะครับทางทีมงานบางคนที่กำลังจะก้าวเท้าขึ้นเรือเนี่ยก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกับว่ามีมือบางมือเนี่ยมาผลักให้เขาตกออกไปนอกเรือครับซึ่งหนึ่งในคนที่ตกลงไปนะครับก็ได้โดนใบพัดของเรือฮะปั่นแต่โชคดีนะไม่ถึงกับขนาดขาขาดและเมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยสีหน้าของพี่คนขับเรือครับเขาก็ดูไม่ดีเลยจนกระทั่งพี่แกนะครับก็ต้องถามออกมาว่ามีใครซีซัวอะไรติดไม้ติดมือมาบ้างหรือเปล่าพี่นายแบบคนนี้แกได้ยินแกก็ถึงกับสะอึกเลยครับแบบเฮ้ยรู้ได้ไงก็บอกเขาไปฮะว่าเขาไปหยิบปะการังอันหนึ่งติดมาคนขับเรือนี่ก็ถึงก็ตกใจเลยก็บอกว่าเอาจริงๆนะเกาะแห่งนี้เนี่ยมันไม่ควรจะมาตั้งแต่ทีแรกแล้วแหละเพราะว่ามันเคยมีเรื่องเฮี้ยนๆที่เกิดขึ้นมากมายจากเรื่องราวต่างๆของสุสานที่แอดได้เล่าไปในตอนต้นนะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องราวหลังจากนั้นอีกที่มีคนเนี่ยชอบฆ่ากันและเอาศพเนี่ยมาแอบซุกซ่อนไว้ตามที่แห่งนี้แล้วที่ที่นายแบบคนนั้นไปถ่ายแบบนอนอ้าซ่าอยู่ตรงนั้นน่ะก็ว่ากันว่าเป็นสถานที่ที่มีคนเคยหลอกผู้หญิงมาโอบจมะก่อนที่จะดับชีพเธอครับแล้วก็ฝังเธอตรงนั้นแหละ แล้วตอนที่เขากำลังถ่ายแบบอยู่นะครับคนขับเรือเนี่ยก็บอกว่าเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ด้วยซึ่งก็เป็นที่รู้ๆกันในหมู่ชาวบ้านนะครับว่าเธอเนี่ยคือเหยื่อของการโอบจมะครั้งนี้นั่นแหละครับพี่นายแบบก็แบบคืนปะการังให้เขาทันทีเลย แต่ประเด็นคือไอ้คนที่หลอกเขามาข่มขืนน่ะมันไม่กลัวผีเลยหรือไงแล้วคุณพี่คนขับเรือเนี่ยก็รู้ทั้งรู้ว่ามีคนมาโอบจมะกันจนกระทั่งกลายเป็นศพอยู่ตรงนั้นแล้วทำไมไม่เตือนเขาก่อนว่าแต่ไปรู้มาได้ไงว่าเขามาประกอบกิจอะไรกันตรงไหนแม่พิกัดแม่นซะขนาดนี้ฟังไปฟังมามันก็เหมือนกับเรื่องที่เขาแค่แต่งขึ้นมาเพื่อประกอบรายการผีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไหนจะเป็นเรื่องของโลงศพที่ลอยมาหรือว่ามาติดแหมันก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรบอกนะฮะว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาแค่เอาโลงศพไปตั้งบนนั้นนะฮะทั้งโลงแล้วก็ไม่ได้ฝังไงพอผ่านไปนานๆมันก็มีลมฝนน้ำฝนอะไรเนี่ยพัดแล้วก็หอบเอาโลงเนี่ยลงน้ำไปแล้วก็ลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องมามันก็เป็นได้ก็คิดได้หลายมุมนะฮะพอพอพอไม่พูดแล้วเดี๋ยวไปทำลายความหวังของพวกที่ชอบฟังเรื่องหลอนๆเอาจริงๆบริเวณที่ใกล้ๆกับที่แอดอยู่นะครับมันก็มีเรื่องราวของเกาะที่มีศพเยอะอยู่เหมือนกันนะแล้วก็น่าจะหลอนกว่าเกาะขามน้อยจังหวัดชลบุรีเสียอีกซะด้วย ว่ากันว่าเกาะแห่งนี้นะครับชาวบ้านเนี่ยไม่กล้าแม้กระทั่งจะขึ้นไปเหยียบบนเกาะเสียด้วยซ้ำคือเวลาที่มีคนต่างๆอยากขึ้นมาลองดีลองของบนเกาะแห่งนี้นะครับพี่ที่พายเรือเข้ามาเนี่ยก็จะมาทำการพายแค่แบบส่งเสร็จแล้วก็นัดเวลากลับมารับแค่นั้นฮะสาเหตุที่เป็นเช่นนี้นะครับก็ว่ากันว่าเรื่องราวความสยองบนเกาะแห่งนี้เนี่ยมันมีสะสมมามากกว่าห้าร้อยปีนั่นเองครับ เกาะแห่งนี้นะครับก็มีชื่อว่าเกาะ Poviglia ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลมากจากเมืองชื่อดังอย่าง Venice นะครับขนาดของเกาะนี้นะครับมันก็จะใกล้เคียงกับเกาะขามน้อยแล้วก็คือเป็นเกาะที่เล็กแบบเล็กมากแต่ว่าบนตัวเกาะนะครับมันก็จะมีสิ่งก่อสร้างที่แบบเยอะแยะมากมายเลยซึ่งสะสมไปด้วยเรื่องราวอันน่าสลดนะฮะตั้งแต่ช่วงที่ยุโรปเนี่ยเขาได้มีไข้กาฬโรคระบาดอย่างรุนแรง คือ Venice นะครับมันเป็นรัฐแรกๆเลยที่รู้จักการกักกันคนที่เป็นโรคระบาดก่อนเข้าเมืองอะฮะโดยเขาจะมีการนำผู้คนเนี่ยไปไว้ที่เกาะแห่งหนึ่งที่แบบแยกออกจากตัวเมืองไปก่อนประมาณสี่สิบวันซึ่งไอ้คำว่าสี่สิบเนี่ยแหละครับมันก็เลยได้กลายมาเป็นคำว่า quarantine ที่เราใช้กันในทุกวันนี้คือมันเป็นภาษาลาตินแปลว่าสี่สิบอะนะฮะ นั่นเองครับมันก็เลยทำให้เกาะแห่งนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับจุด checkpoint สำคัญในการเอาคนป่วยเนี่ยมากองกองกองรวมกันไว้ฮะพอมีคนตายอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเอาซากมากองไว้ตรงนี้แหละทับถมกันแล้วก็ปล่อยให้ร่างเนี่ยเน่ากลายเป็นดินกันเองคือถ้าเกาะขามน้อยเนี่ยสามารถขุดไปแล้วเจอกระดูกได้นะครับเม็ดดินเม็ดทรายของเกาะ Poviglia นะฮะมันก็อาจจะเป็นร่างของคนที่แบบเน่าแล้วก็ทับถมจนกลายเป็นดินไปแล้วก็ได้ซึ่งซากต่างๆที่เขาได้ขุดค้นพบขึ้นมานะครับมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่โครงกระดูกธรรมดาเท่านั้นนะมันยังมีแบบการฝังแบบประหลาดๆด้วยก็คือปากของพวกโครงกระดูกบางตัวนะครับมันจะถูกยัดไว้ด้วยหินครับซึ่งมันจะเป็นวิธีที่คนโบราณเนี่ยเขาใช้กับศพของคนที่เขาเชื่อว่ามันได้ฟื้นขึ้นมาเป็นแวมไพร์ฮะแต่ว่าเรื่องราวความน่ากลัวนะครับมันก็ยังไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องราวยุคโรคระบาดนะครับในเวลาต่อมาเกาะแห่งนี้เนี่ยก็ได้ถูกเปลี่ยนให้เป็นโรงพยาบาลบ้าครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยก็จะถือว่าเป็นโรคแขนงใหม่มากที่พวกเขาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเข้าใจวิธีการรักษาดีเท่าไหร่นะครับก็จะมีผู้ป่วยโรคจิตต่างๆนานาเลยเข้ามาทำการรักษาแบบที่เรียกได้ว่าเป็นหนูทดลองจะดีเสียมากกว่าเพราะว่าไอการรักษาที่คนเหล่านี้เขาได้รับแต่ละอย่างเนี่ยนะครับมันก็เรียกได้ว่าแบบไม่ได้เอามาจากตำลงตำราอะไรเลยอ่ะคือจับเขากดน้ำหวดด้วยแส้ทำให้เกิดอาการช็อกหรือแม้กระทั่งเจาะสมองเพื่อตรวจดูว่าไอสมองของคนพวกนี้เนี่ยมันปกติดีหรือเปล่าแล้วก็ไม่ใช่เจาะธรรมดานะก็คือพุ่งทิ่มแทงเข้าไปทางลูกตาเลยอะฮะฟังแล้วก็นี่ก็ซีดกันเลยทีเดียวหรือไม่ก็ใช้เครื่องมือจำพวกซิวสว่านขวานค้อนอะไรเนี่ยมาเพื่อเฉาะเปิดกระดูกของคนพวกนั้นอยู่ประจำเลยครับเพื่อดูว่ามีส่วนต่างๆอะไรของร่างกายเนี่ยผิดปกติไปหรือเปล่าก็เอาเป็นว่าเป็นการทดลองหาว่าสาเหตุของการบ้ามันเกิดอะไรขึ้นมานั่นแหละครับ แต่นั่นเองครับก็เลยทำให้แทนที่มันจะเป็นการรักษาเนี่ยมันก็กลับเป็นการส่งพวกคนบ้าเหล่านี้เนี่ยไปลงยมโลกซะงั้นมันมีเรื่องนึงนะครับที่เคยเล่าว่าหมอคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่นี่เนี่ยเขาก็ได้ถูกวิญญาณของคนไข้ครับที่ได้ตายไปเพราะความเจ็บปวดนี่แหละมาเข้าสิงก็เลยทำให้หมอคนนั้นนะครับเป็นบ้าแล้วก็วิ่งกรีดร้องไปขึ้นไปบนหอระฆังของเกาะเนี่ยครับเสร็จแล้วก็กระโดดลงมาฆ่าตัวตายหรือจะมีเหตุการณ์ของหมอคนหนึ่งนะครับที่อยู่ๆก็แบบเป็นบ้าขึ้นมาแล้วก็เอาผ้าในรัดคอตัวเองลิ้นจุกคอตายเลยทีเดียว และด้วยความที่ว่ามันมีเรื่องราวที่สลดเกิดขึ้นบนเกาะแห่งนี้บ่อยนั่นเองนะครับในที่สุดเนี่ยทางรัฐบาลอิตาลีเขาก็เลยต้องทำการปิดเกาะแห่งนี้ครับไม่ให้ผู้คนเนี่ยเข้าไปอีกแต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับมันก็จะมีบ้างที่บางวันเนี่ยอยู่ๆระฆังของเกาะนะครับมันก็ดังคงคงขึ้นมาแบบไร้สาเหตุทั้งๆที่ว่าบนเกาะเนี่ยไม่มีใครอยู่แล้ว ก็คงอาจจะเป็นเพราะว่ามีนักลองของขึ้นไปปีนเล่นซนบนหอระฆังอะไรหรือเปล่านี่แอดก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือทุกวันนี้นะครับทั้งสองเกาะนี้เนี่ยก็ได้ติดตราสถานที่ท่องเที่ยวแนวสยองขวัญไปเรียบร้อยแล้วครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนมีทฤษฎีอะไรที่สามารถอธิบายเรื่องแปลกๆพวกนี้ได้ก็สามารถเอามาเล่ากันได้นะครับหรือถ้าใครมีเรื่องสยองจังไรอะไรแปลกๆต่างๆนานาอยากจะให้เรามาเล่าเนี่ยก็สามารถบอกมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary หรือว่าใน Twitter แล้วก็ตามนะครับผมที่เดียวกับที่ส่งแฟนอาร์ตเลยสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย